สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาคุยให้ฟังถึงเรื่องพิธียกน้ำชาตามประเพณีแต่งงานแบบจีนค่ะ พิธียกน้ำชาเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนน่ะเจ้าบ่าวอ่ะเขาจะไปรับเจ้าสาวที่บ้านนะคะ ก็จะทำพิธียกน้ำชาที่บ้านเจ้าสาวเลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยุคสมัยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปการจัดงานก็อาจจะจัดที่สถานที่จัดงานหรือจัดที่โรงแรมนะคะ ก็นิยมยกน้ำชาพร้อมกันในญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ โดยที่เราจะเริ่มยกน้ำชาจากญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนค่ะ เริ่มยกน้ำชาจากญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวก่อน และก็จะเรียงลำดับอาวุโสนะคะ จากอาวุโสมากมาอาวุโสน้อยค่ะ เวลายกน้ำชาเจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะนั่งอยู่ที่พื้นนะคะ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ก็จะนั่งที่เก้าอี้นะคะ จะมีเก้าอี้วางไว้สองตัว เวลานั่งนะคะ ให้ผู้ชายนะคะ นั่งด้านซ้ายของผู้หญิงค่ะ ผู้ชายนั่งด้านซ้ายของผู้หญิงนะคะ แล้วน้ำชานะคะ ให้เทน้ำชานะคะ ใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ รินน้ำชาใส่ถ้วยเลย แล้วยกน้ำชาทั้งถาดค่ะ ที่มีถ้วยน้ำชาสองถ้วยนะคะ ยกน้ำชาทั้งถาด แล้วก็เอ่อยกน้ำชาให้ผู้ใหญ่นะคะ แล้วผู้ใหญ่เวลาจิบชานะคะ ไม่ต้องจิบทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องจิบจนหมด เขาบอกว่าให้เหลือไว้ครึ่งนึง ให้บ่าวสาวไว้ทำทุนนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อแต่โบราณมานะคะ แล้วถ้าญาติผู้ใหญ่มาท่านเดียว ก็ยังยกทั้งสองถ้วยเหมือนเดิมนะคะ ญาติผู้ใหญ่มาท่านเดียวก็ยกน้ำชาทั้งสองถ้วยเหมือนเดิม ถ้าญาติผู้ใหญ่คนนึงเนี่ยติดธุระไม่ได้มา ท่านที่มานะคะ ให้จิบน้ำชาทั้งสองถ้วยเลยค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ใหญ่ท่านนึงเสียชีวิตไปแล้ว ญาติผู้ใหญ่ที่มานะคะ จิบแค่ถ้วยเดียวนะคะนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ญาติผู้ใหญ่เนี่ยก็จะวาง เงินทองหรือของขวัญนะคะ ไว้ที่ถาดน้ำชานั้นเลยนะคะ แล้วก็อวยพรให้คู่บ่าวสาว คู่บ่าวสาวก็ รับคำอวยพรแล้วนะคะ ก็จะมีของรับไหว้ให้กับญาติผู้ใหญ่ด้วยค่ะ นั่นก็เป็นพิธียกน้ำชานะคะ ในการแต่งงานแบบจีนนะคะ เพื่อแสดงความเคารพคารวะต่อญาติผู้ใหญ่ค่ะนะคะ คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องพิธียกน้ำชานะคะ หวังว่าคงมีความรู้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ